สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สยามฟาร์มฟิชนะครับ อยู่กับผมนิกทรงโจรอีกแล้วครับผมวันนี้เพิ่งจะแกะกล่องไปเมื่อวานนะวันนี้ได้มาอีกแล้วหนึ่งกล่องนะครับผมชัดเจนครับประกาศห้ามตากแดดนี่พี่เขาติดสติกเกอร์มาด้วยมาดูกันครับผมวันนี้สมาชิกใหม่ <laughs> ที่ซื้อเข้ามาหน้าตาเป็นไงครับ ช่วงนี้ซื้อเยอะมากครับผม ซื้อจนไม่มีตังค์แล้วครับตอนนี้นะ เปิดรับบริจาคนะสำหรับใครที่จะส่งพ่อแม่มาให้ทำ <laughs> มาดูกันวันนี้ จะเป็นอะไรนะครับ อืม แกะอีกแล้ว ซื้อซื้ออย่างเดียวครับช่วงนี้ ของตัวเองโตไม่ทันทำไม่ทันแล้ว ต้องรีบซื้อเข้ามาทำเพิ่มครับผม ปืบ ปืบ ปืบโอ้แพ็คมากี่ชั้นไม่รู้นะ นี่มีข้างในอีกหนึ่งชั้น หนึ่งคู่ ตัดเลยครับผม โอ้โห นี่ข้างในอีกชั้นหนึ่งครับ เป็นสิบชั้นอะแพ็คมา รอดหรือเปล่า อันนี้ อยู่รอดนะครับผม ก็เป็น เฮลบอยนะครับ คู่เมียหนึ่งคู่นี่ เดี๋ยวก่อนจะแกะมาดูก่อนเฮลบอยซื้ออีกแล้วนะ ของตัวเองก็มีนี่นี่ ในบ่อกำลังลอกเลยตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนน้ำนี่ครับผม เฮลบอยนะ โอ้โหของเราของตัวเองก็มีเยอะแล้วทำไมซื้อมาอีกนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า มันเป็นเฮลบอยคนละเนื้อนี่ของผมกำลังลอก เฮลบอยนะกำลังลอกเลยนี่กำลังเริ่มแดงแล้วโอ้โห โคตรเยอะนะครับ แต่ทำไมซื้อเข้ามาอีกนะเฮลบอยของตัวเองก็มีเป็นบ่อแล้ว กำลังลอกงามๆ แต่ซื้อเข้ามาอีกนะซื้อมาทำไมต้องบอกก่อน แล้วซื้อมาแพงซะด้วยถ้าถามว่าแพงไหมสำหรับผมมันไม่แพงนะแต่สำหรับมือใหม่อาจจะมองว่าแพงนะครับเฮลบอยของผมพวกนั้นอาจจะขายอยู่แค่หลักหลักร้อยนะครับ คู่นึงไม่กี่ร้อยนะแต่อันนี้แค่ซื้อมาอันนี้ต้องบอกก่อนซื้อมาเนี่ยไม่ใช่เกรดพ่อแม่พันธุ์นะ ซื้อมาเนี่ยเป็นเฮลบอยปกติ แต่ซื้อมาในคู่นึงเนี่ยราคาพันห้าก็คือเฮลบอยนี้จะเป็นเนื้ออินโดนะครับเป็นเนื้อฝั่งอินโดฝั่งเวียดนามฝั่งโน้นมันจะไม่ใช่เฮลเนื้อไทยเนาะก็คือมันเป็นเฮลบอยคนละเนื้อกันนะครับมันจะแดงแดงความแดงอาจจะแดงคล้ายกันนะครับแต่ pattern จะแตกต่างกันนะอันนี้ต้องคนแยกเป็นนะครับแล้วไอ้ เฮลบอยพวกนี้ถ้าเรียกตามภาษาคนในวงการเลยเขาจะเรียกเฮลหางแดงเอ้ยเฮลหางฟ้านะครับเฮลหางฟ้าประมาณนี้หางฟ้าหางเขียวประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็ได้ผู้เมียมา ที่เขาเอาขึ้นฟอร์มได้สามวันนะครับจริงๆก็รอเขามาน่าจะประมาณครึ่งเดือนแล้วอันนี้เขาเอาขึ้นให้ ก็เขาเริ่มขายต่างประเทศไปแล้วสองสามตัวนะครับแล้วเขาก็แบ่งมาให้เลยหนึ่งคู่นะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท พี่เขาจัดให้แหละ จริงๆมันน่าจะแพงกว่านี้นะ แต่บอก <laughs> บอกพี่เขาว่าตอนนี้มีงบแค่พันห้า อันนั้นเป็นตัวเมียนะครับ แต่ก็นี่จะเป็นตัวผู้ใส่ลงไป นี่ปลายังเด็กอยู่ครับผม แต่ไซส์ตัวผู้นี่อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับ สีตัวผู้ก็ยังหางยังมาไม่เต็มดีเท่าไหร่นะ แต่ตัวเมียนี่ก็มาสวยเลย เป็นแดงหางฟ้าประมาณนั้นนะครับ พวกนี้เนื้อก็จะเกลี้ยงใสสะอาดเลย สวยงามครับผม เอาเข้ามาทำก็มันเป็นคนละเนื้อนะ คนละเนื้อกับเฮลบอยของผมนะครับ ก็เลยต้องซื้อมาเพราะว่าพวกนี้มันจะมีราคาแพงกว่า แล้วก็คนทำน้อยด้วยนะครับ เฮลพวกนี้นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายที่หาคนทำค่อนข้างยากก็คือมันน้อยจริงๆครับผม ที่หามาถ้าหาเฮลบอยทั่วไปแบบของผมมันมีเยอะครับ มีคนทำเยอะ แต่เฮลหางฟ้าเฮลหางฟ้าหางเขียวพวกเนี้ยนะครับ คนทำน้อยนะครับ เนื้อเขาจะดูเนื้อเนื้อพวกเนี้ยเนื้อเขาจะแดงใสนะจะผิดกับเฮลผมเลย เฮลนี่เนื้อจะแดงใสนะครับ เนื้อจะแดงใสไม่ค่อยมีเกล็ดมาเลอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีอยู่ที่หางเลยตัดไปเป็นหางฟ้า บางตัวจะเป็นหางขาวไปเลยนะ หางเป็นสีขาวเลยหางฟ้าหางเขียวบางทีก็จะเป็นหางสีฟ้าขาวแดงประมาณนี้นะครับ สลับกันประมาณสามสีไม่ค่อยเกินนี้ส่วนตัวก็จะเน้นเกลี้ยงๆแดงๆนะครับ ประมาณนี้เลย มาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับคู่นี้นี่ให้ดูตอนซื้อไว้ก่อนนะ ตอนขายจะได้ไม่ต้องงง <laughs> สำหรับเฮลนี่จริงๆผมเคยซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วครับเพื่อนๆเคยซื้อมาก่อนหน้านี้หนึ่งคู่ละซื้อมาอีกบ้านหนึ่งในราคา สามพัน บาท แต่ตอนนั้นได้มาปลาไม่ตรงปก ตัวผู้เนี่ยมาอายุเยอะส่วนตัวเมียเนี่ยอายุน้อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำให้ผมไม่ได้ไข่นะ เพราะว่าตัวผู้มันแก่รับตัวเมียไม่ได้นะครับ อันนี้แก้มือใหม่อีกหนึ่งรอบ มารอบนี้นี่มาปลาเด็กแน่นอนครับทั้งคู่ คิดว่าน่าจะได้ไข่แน่นอนนะสำหรับเฮลสายนี้นะครับ สามพันนั่นสูญเสียทิ้งไปเลย <laughs> มาแก้ใหม่ตอนนี้ได้มาคู่ละพันห้านะครับ ตัวนี้คู่ละพันห้าสวยงามตามท้องเรื่องครับผม นี่เนื้อตัวก็จะสะอาดประมาณนี้ครับ ตัวจะแดงฉ่ำไปเลยนะ แต่เนื้อจะเนื้อจะใสกว่าเฮลไทยครับ เนื้อจะดูใสนะปลาจะดูเนื้อสว่างสว่างเนื้อใสนะ แต่แดงสวย แดงสวยเนื้อใส แต่ว่าเฮลส่วนเฮลของผมเนี่ยพามาดูกัน เนื้อจะเป็นอีกเนื้อเลยนะครับ นี่ไอเนี่ยเฮลมันจะเป็นเนื้อแดงหยาบๆแล้วก็ตัวจะไม่ค่อยใสนะ แต่ความแดงมันแดงสูสีกันแหละนะครับ แต่เนื้อเนื้อตัวเนื้อตัวเขาจะผิดกันอีกอย่างไอ้พวกนี้ ตัวจะไม่ค่อยสะอาดเพราะว่าจะมีเกล็ดเนี่ยเข้ามายุ่งเยอะนะครับ อ่า บางตัวก็อาจจะเกล็ดเกลี้ยงแต่ว่ามันก็จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับ นี่ อันนี้ก็เฮลเฮลในบ้านผมนะก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะหาดูพวก มันก็มีพวกแดงหางฟ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเวลาเอาไปทำนะมันจะได้ไม่เหมือนกันเนาะ pattern ออกมาเหมือนกันแต่ว่าเวลาไปทำเนี่ยมันจะได้ไม่เหมือนกันนะครับไอ้พวกนี้มันก็มีหลุดอยู่แล้วแหละ พวกตัวแดงล้วนๆแล้วก็ติดหางขาวหางฟ้าแต่ว่าไปไล่ต่อมันไล่ต่อแบบนู้นไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกมันจะอารมณ์คล้ายเนโม่เลย นีโม่สีเนื้อกับนมนีโม่สีเกล็ดอ่ะอารมณ์มันคล้ายกันเลยเฮลบอยนะเฮลบอยเป็นสองสไตล์นะครับมันจะมีเฮลนี่ผมจะเรียกเฮลที่บ้านผมนี่เป็นเฮลเนื้อไทยนะครับส่วนอันนู้นจะเป็นฝั่งอินโดนะที่เขาทำสวยนะเฮลนั้นอ่ะก็คือคนที่เขาทำทำไว้นั่นก็นำเข้ามาส่วนใหญ่ก็จากอินโดเป็นส่วนใหญ่นะครับ เฮลหางฟ้าหางแดงประมาณนี้เอาเดี๋ยวพาไปดูในกระถางนู้นดีกว่ามาตามมา นะกดตัดไปกระถางเลยก็ได้ เอานี่มาดูชุดเฮลที่ผมเอาขึ้นมาบ้างแล้วเนี่ยผมจะให้ดูนะนี่เห็นไหม นี่จะเป็นเฮลเนื้อตัวเกลี้ยงๆแต่นี่ไม่ใช่เฮลนอกไม่ใช่เฮลที่ผมซื้อมาแต่พวกนี้มันจะเป็นเฮลหลุดที่อยู่ในนี้อยู่แล้วแล้วเวลาไปไล่ต่อเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนที่เราซื้อมาใหม่นะครับพวกนี้ไล่ต่อยังไงมันก็เป็นเฮลมีเกล็ดนะครับติดนะครับส่วนตัวผู้ก็ อันนี้ที่เอาขึ้นมานี่เป็นหัวคอกอันนี้เกล็ดจะเยอะนะพวกนี้นะนี่เป็นเฮลไทยจะเป็นลักษณะนี้แหละคล้ายๆของผมนะครับแต่ความแดงนะมันแดงมันแดงสู้กันอยู่แล้วมันแดงพอๆกันแหละกับเฮลนอกนะครับแต่เพียงแต่ว่าเนื้อตัวจะผิดกันนะความ หยาบกับเนื้อของเนื้อเนี่ยจะผิดกันนะไอ้พวกเฮลโน้นเนื้อเขาจะสว่างสว่างอารมณ์ประมาณเนี้ยนะครับแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่นี่มันปลาหลุดอยู่ในคอกเฉยๆไปไล่ต่อก็ไม่ได้นะ ไล่ต่อไม่ได้ยังไงก็เกล็ดติดอยู่ดีนะครับไข่แน่นๆอันนี้ส่วนตัวนี้ก็ตามสไตล์นี่ตาม จุดเด่นนะครับของเฮลที่บ้านก็ยังคงติดเกล็ดติดอะไรเยอะอยู่บางตัวก็อาจจะเกลี้ยงนะตัวเกลี้ยงเป็นหางขาวไปเลยก็มีนะครับแต่มันไปไล่ต่อไม่ได้ต่อให้ไล่แบบเอาเกล็ดออกนะครับยังไงมันก็ได้เนื้อไม่เหมือนเฮลนอกนะ แต่มันก็สวยนะมีความสวยงามของมันไปนะครับอันนี้ที่เอาขึ้นมาฟอร์มเป็นบางส่วน อันนี้เป็นเฮลที่บ้านนะไอ้พวกนี้ผมก็จะขายอยู่คู่นึงแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีขายไม่ต้องทักมาหรอก <laughs> แต่ถ้าเป็นเฮลนอกโน่นแค่ซื้อมานั่นก็ นำเข้ามาก็พันห้าแล้วนะครับ <laughs> นั่นไม่ใช่เกรดพ่อแม่นะผมบอกก่อนเกรดธรรมดาทั่วไปนะครับถ้าเป็นเกรดพ่อแม่นี่ จากพันห้าก็อาจจะเป็นห้าพัน ซึ่งผมยังไม่ไหวนะขอเอาพันห้านี่มาลองก่อนนะครับก็มาไล่ต่ออีกอย่างปาล์มก็ยังไม่เต็มฟอร์มด้วยเออนี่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  ดูตัวนี้อีกตัวเนี่ยเห็นไหมอันนี้ที่บอก นี่เป็นสไตล์แดงหางขาว เนี่ยตัวจะเกลี้ยงเหมือนกัน เห็นไหม ตัวเกลี้ยงเหมือนกันครับ แดงหางขาวตัวเกลี้ยงเหมือนกัน แต่พวกนี้ไปไล่ต่อมันก็มันมันเป็นเนี่ยเห็นไหม นี่ก็เป็นหางออกฟ้าๆเขียวๆเนี่ยจะคล้ายๆกับที่ซื้อมาแต่มันไล่ต่อไม่ได้นะอย่างที่ผมบอกถ้าไล่ต่อไปก็คือมันก็จะเป็นเฮลเนื้อเนื้อของมันอยู่ดีมันจะผิดกันนะครับคนละเนื้อกับเฮลนอกนะเฮลนอกมันก็ส่วนเฮลนอกนะครับนอกจากเราจะเอามาผ่ากันมันถึงจะมีสายเลือดปนกันแล้วจะทำให้ในคอกเนี่ยมีในไล่ต่อเป็นเฮลนอกได้หรือว่าไล่ต่อเป็นเฮลเกล็ดติดเกล็ดเยอะได้นะครับก็ต้องไปผ่าเลือดกับชุดที่เราซื้อมาใหม่เนาะ แต่ถ้าเรายังเอาเข้ากับตัวผู้ในคอกเดิมต่อให้เอาตัวเกี้ยงๆเนี้ยต่อให้ตัวผู้เป็นแดง ไม่ไอเป็นแดงไม่มีเกล็ดติดแล้วเป็นหางขาวเงี้ยมาเข้าต่อยังไงก็ยังคงมีพวกติดเกล็ดเยอะมาอยู่ดีนะครับ ประมาณนี้ครับผมนี่สำหรับเฮลบอยนี่มาแนะนำกันให้รู้จัก นะ ซื้ออีกแล้ว ช่วงนี้ซื้อเยอะเยอะมากๆนี่โดดไปกับน้ำฝนเยอะแล้วปลาผมฝนตกบ่อยมากนะครับช่วงนี้ ตักเก็บครับผม อันนี้ผมก็ไล่ต่อนะเฮลเนี้ยไม่ได้เลิกซื้อมาใหม่ก็ไม่ได้เลิกทำยังคงนำไปผสมพันธุ์ต่อนะครับแต่เพียงแต่ว่าทำไว้ไม่เยอะเนาะเดี๋ยวจะไปไขว้กับสายนู้นโอ้ยนี่ไข่จะไหลไหมเนี่ย นีโม่นะ แวะนอกใจก่อนโอเคครับผมคลิปนี้ก็สำหรับเฮลบอยนะมาฮะอัปเดตให้ดูกันตอนแรกมันก็จะขาดไปแล้วแหละเกือบจะไม่ได้ทำต่อแล้ววันนี้ตัดสินใจซื้อมาติดทำต่อเพราะว่าเฮลบอยเนี่ยคนถามเยอะมากครับผมก็อนาคตคิดว่าถ้าทำได้หลายบ่อก็น่าจะยืนเป็นสายหลักอีกหนึ่งสายของสยามฟาร์มฟิชนะครับก็ขึ้นมาแดงๆนะขอแดงไว้ก่อนจะถูกจะแพงไม่เกี่ยว <laughs> โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ